เมื่อก่อนผมรับจ้าง ผมก็อยากมีอาชีพให้ครอบครัว ผมก็เปลี่ยนแปลงที่ดินตรงเนี้ย เมื่อก่อนเป็นนาข้าวได้ผลผลิตไม่เยอะนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นการเลี้ยงแพะนม ผมได้ศึกษามาปีหนึ่งกว่าจะลงมือเลี้ยงนะครับ เริ่มแรกผมเริ่มมาจากแพะทั้งหมด 4 ตัว ผมก็ค่อยๆเรียนรู้และศึกษาแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดกับแพะนะครับ เริ่มไม่แค่แพะ 7 ตัวนะครับ ก็สามารถแบ่งขายผลผลิตได้แล้วครับ เลี้ยงแพะสายพันธุ์ซาแนนแล้วก็แองโกครับผม ตอนเช้าก็รีดนมนะครับ รีดนมเสร็จแล้วก็ให้อาหารแพะ ข้อดีในการเลี้ยงแพะนี่ก็คือ ครอบครัวได้อยู่ร่วมกัน มีอาชีพที่มั่นคงนะครับผม มีรายได้เสริมนอกเหนือจากรายได้หลัก ซึ่งรายได้เสริมนี้ก็แซงหน้ารายได้หลักผมไปแล้วครับ เอามาเลี้ยงดูครอบครัวได้ครับ แล้วเราก็ไม่ต้องไปหยิบยืมจากใครมาครับ ศึกษาให้ดี เริ่มจากจุดเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆ ขยับขยายไปทีละนิดครับ นมโลละ 50 บาท วันละ 20 กิโล อายุ 4 เดือนเนี่ยผมก็จะขาย 4,000 ครับผม แม่พันธุ์ตัวละ 10,000 ถึง 12,000 ครับผม ขี้แพะเดือนละ 2-3,000 นี่เลยครับ รวมๆแล้วก็จะตกอยู่เดือนละ 40,000 หักลบต้นทุนอะไรทั้งหมดเนี่ยประมาณจะเหลืออยู่ที่ 30,000 บาท
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนากนกทันทนังครับ เป็นเจ้าของฟาร์มแพะนมธนาครับผม ที่อยู่ตั้งอยู่ที่ตำบลทาเหนืออำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
ช่วยเล่าที่มาของฟาร์มเราหน่อยครับ
เมื่อก่อนผมรับจ้าง แล้วทีเนี้ย ผมก็อยากมีอาชีพให้ครอบครัว ผมก็เปลี่ยนแปลงที่ดินตรงเนี้ย ที่ดินตรงนี้เมื่อก่อนเป็นนาข้าว แล้วก็หลังจากนั้นได้ผลผลิตไม่เยอะนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นการเลี้ยงแพะนม ผมได้ศึกษามาปีหนึ่งกว่าจะลงมือเลี้ยงนะครับ เริ่มแรกผมเริ่มมาจากแพะทั้งหมด 4 ตัว ผมก็ค่อยๆเรียนรู้และศึกษาแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดกับแพะนะครับ พอเราเรียนรู้ได้ทำเป็น และทีนี้ผมก็ตัดสินใจซื้อมาเพิ่มอีก 3 แม่เป็นแม่ซาแนนนะครับ ทุกวันนี้ผมก็มีลูกพันธุ์แบ่งขายนะครับ จากการ เริ่มไม่แค่แพะ 7 ตัวนะครับ ก็สามารถ แบ่งขายผลผลิตได้แล้วครับ จากฟาร์มเล็กๆ จนมาเป็นฟาร์มที่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ครับผม ตอนนี้ฟาร์มของผมก็ได้ผ่านมาตรฐานระดับ B แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็น ต่อมาก็จะเป็น A แล้วก็ GP นะครับผม ฟาร์มของผมเริ่มต้นตั้งแต่ปี 60 ถึงปี 65 นะครับ จากการพลิกผืนนาจนมากลายเป็นฟาร์มแพะธนาก็ได้ 5 ปีแล้วครับผม
ฟาร์มของเราเลี้ยงแพะในรูปแบบใดครับ
รูปแบบในการเลี้ยงของผมนะครับ ก็จะเป็นกึ่งยืนลงแล้วก็ กึ่งปล่อยนะครับผม ข้อดีของการเลี้ยงแบบนี้ก็คือไม่ให้แพะมันเครียดจนเกินไปนะครับ แล้วก็ทำให้แพะเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่ให้แพะเป็นขาลีบเลยครับผม ซึ่งการปล่อยแพะนี่ก็จะทำให้แพะไม่เครียดแล้วก็สุขภาพดี แล้วก็จะทำให้แพะมีน้ำนมที่ดีด้วยครับผม
พื้นที่ของฟาร์มแพะเรามีขนาดเท่าไหร่ครับ
พื้นที่ของผมมี 3 งานครับพี่ หลักๆก็จะเป็นโรงเรือนโรงคอก รีดนม แล้วก็โรงเก็บนม แล้วก็ที่ตักขี้แพะครับผม แล้วก็จะมีลานปล่อยนิดหน่อยครับผม
ฟาร์มของเราเลี้ยงแพะสายพันธุ์อะไรครับและมีทั้งหมดกี่ตัวครับ
ฟาร์มของผมเลี้ยงแพะสายพันธุ์ซาแนนแล้วก็แองโกครับผม ทั้งหมดมี 30 ตัวครับผม แบ่งเป็นแองโกสัก 5 ตัวครับผม ที่เหลือเป็นซาแนนครับ
ระบบการจัดการของฟาร์มเราครับ
ครับ ตอนเช้าก็จะเป็นการรีดนมนะครับ รีดนมเสร็จแล้วก็ให้อาหารแพะ เที่ยงว่างๆนี่ก็จะเป็นแบบกวาดขี้แพะอะไรนะครับ เก็บขี้แพะเอาไปตาก แล้วก็ตอนเย็นก็รีดอีกทีหนึ่งครับ อันนี้เป็นการจัดการของฟาร์มเราในแต่ละวันนะครับ
ช่องทางการตลาดและช่องทางรายได้ของเราครับ
การตลาดของผมก็จะมี 2 ช่องทางนะครับ ก็จะมีโรงงานรับซื้อนะครับ เป็นเจ้าประจำ แล้วก็ทีนี้ช่องทางที่ 2 ก็คือทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ตอนนี้ก็ส่งแบบควบคุมอุณหภูมิอยู่ครับผม
ช่วยบอกรายได้ของฟาร์มเราหน่อยครับ
ครับ รายได้ของผมก็จะมี 3 ช่องทางนะครับ ช่องทางที่ 1 เป็นนมโลละ 50 บาท ส่งให้โรงงานวันละ 20 กิโล 2 ก็จะเป็นสายพันธุ์นะครับ อายุ 4 เดือนเนี่ยผมก็จะขาย 4,000 ครับผม มีแม่พันธุ์ผมก็จะขายตัวละ 10,000 ถึง 12,000 ครับผม เราจะมีขี้แพะอย่างนึงครับ ขี้แพะผมก็จะได้เดือนละ 2-3,000 นี่แหละครับ รวมๆแล้วก็จะตกอยู่เดือนละ 40,000 หักลบต้นทุนอะไรทั้งหมดเนี่ยประมาณจะเหลืออยู่ที่ 30,000 ครับผม
ช่วยบอกข้อดีของการมาเลี้ยงแพะหน่อยครับ
ข้อดีในการเลี้ยงแพะนี่ก็คือครอบครัวได้อยู่ร่วมกันครับ ได้หันหน้ามาคุยกัน ครอบครัวได้มีอาชีพที่มั่นคงนะครับผม มีรายได้เสริมนอกเหนือจากรายได้หลักของผมนะครับ ซึ่งรายได้เสริมนี้ก็แซงหน้ารายได้หลักผมไปแล้วครับ ครอบครัวก็ได้ทำงานอยู่ที่บ้านครับ ไม่ต้องไปทำงานที่ไหนไกลครับ ซึ่งข้อสำคัญก็คือรายได้นะครับ ที่สามารถเอามาเลี้ยงดูครอบครัวได้ครับ และนำเอามาหมุนเวียนในฟาร์มแพะนมนี้ได้ครับ แล้วเราก็ไม่ต้องไปหยิบยืมจากใครมาครับ
ช่วยฝากถึงเกษตรกรที่สนใจอยากจะมาเลี้ยงแพะแบบเราหน่อยครับ
อย่างแรกเนี่ยต้องศึกษาข้อมูลการตลาดการเลี้ยงแพะนะครับ ศึกษาให้ดีแล้วก็ค่อยๆเริ่มจากจุดเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆขยับขยายไปทีละนิดครับ จนขยายสายพันธุ์ออกไปขายเองได้ครับ ที่สำคัญเนี่ยต้นทุนที่สามารถจะซื้อลูกพันธุ์หรือว่าสายพันธุ์ที่ดีนะครับ เข้ามาแล้วก็แบ่งไว้ใช้สำหรับซื้อสายพันธุ์นิดหน่อย แล้วก็ทำโรงเรือนอีกสักนิดหน่อยได้ครับ เริ่มจากจุดเล็กๆไม่ต้องรีบครับ
ช่องทางการติดต่อของฟาร์มเราครับ
ครับ ช่องทางของผมก็จะมีแฟนเพจ Facebook ก็คือแพะนมธนานะครับ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อก็จะมีเบอร์โทร 065-556-2028 ครับ โทรมาได้ตลอดครับ